มากันแล้วนะคะท่านผู้ชมหัวเรือลากจูงนะคะ4 ลำวันนี้ ชุดนี้4 ลำนะคะท่านผู้ชม โอ้โห เริ่มจะเลี้ยวแล้วนะคะ ลากเรือโป๊ะมาด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเรือโป๊ะกี่ลำ เรือโป๊ะมาแล้วนะคะ โอ้ยเริ่มเลี้ยวก็ไหลเลยท่านผู้ชมดูขนาดน้ำเริ่มลงแล้วนะคะลำสีเขียวไหลนะคะ ลำกลางก็ไหลตามเจอลูกน้ำวนนะคะ สีม่วงวิ่งกระฉูดเลยตั้งหลักได้เดี๋ยววิ่งกระฉูดเลยนะคะท่านผู้ชม เสียงประกาศจากเรือขนาบข้างนะคะ บอกเอาเชือกกันขาดนะคะ กันขาดลำที่สองลำที่สามออกได้ <laughs> การเดินเรือไม่ใช่ง่ายๆนะคะ ต้องมีเทคนิค มีทักษะ มีความรู้เยอะแยะมากมายนะคะสำหรับการเดินเรือ เรือขบวนนี้วิ่งมาจากทะเลนะคะท่านผู้ชม ลากมาจากทะเลกันเลยค่ะ สว่างคาตาที่อยุธยานะคะ สอดแจ้งสอดแจ้ง ฟ้าสางที่พระนครศรีอยุธยา เดินทางกันมาทั้งวันทั้งคืนนะคะ เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆน้องๆที่มีอาชีพขนส่งสินค้าทางน้ำนะคะ กลางคืนก็จะเปิดไฟสว่างไสวนะคะที่เรือ เพราะว่ามีเสาหลักไฟอยู่ตลอดทั้งลำนะคะ เดินทางกันทั้งวันทั้งคืนกว่าจะมาถึงจุดหมายปลายทางกว่าจะมาถึงนครหลวงนะคะ บางท่านถามว่าเขาขนส่งอะไรกันเขาขนอะไรมา ถ่านหินนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นถ่านหินที่นครหลวงมีโรงงานถ่านหินนะคะ แล้วก็ขากลับออกมา ถ้ามีบรรทุกของออกมาส่วนใหญ่ก็จะเป็นปูนซีเมนต์นะคะท่านผู้ชม บางขบวนก็วิ่งออกไปส่งสินค้าถึงระยอง ถึงศรีราชานะคะ ออกทะเลนะคะ บางขบวน สไลด์ไปได้สวยนะคะ ด้านทิศตะวันออกของวัดพนัญเชิงเป็นโค้งหักศอกนะคะ ค่ะ หัวเรือลากไปแล้ว ตีโค้งไปแล้ว เรือกระนาบข้างยังติดไปอยู่นะคะ Mae Tum Channel ขอขอบคุณ FC ใหม่ FC เก่านะคะ ขอบคุณที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปเจอกันคลิปหน้านะคะท่านผู้ชม ขอบคุณที่มารับชมนะคะ